7 ข้อสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ดีคุณสมบัติเด่นที่คุณควรรู้ การเลือกสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ดีไม่ใช่แค่ดูที่ความสวยงามภายนอก แต่ยังมีปัจจัยสำคัญหลายข้อที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพ การเล่นความปลอดภัย และความคุ้มค่าในการลงทุน จะสรุป 7 คุณสมบัติหลักของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมคุณภาพสูงที่คุณควรรู้ 1. หญ้าเทียมคุณภาพสูง เส้นใยทนทาน ต้องทำจากวัสดุที่ทนทานต่อการเหยียบย่ำสภาพอากาศ และรังสี UV ไม่เปราะหรือแตกง่าย ความหนาแน่นเหมาะสม เส้นใยหญ้าต้องมีความหนาแน่นพอเหมาะ ไม่บางเกินไปเพื่อรองรับแรงกระแทก และให้ความรู้สึกเหมือนหญ้าจริง 2. ระบบระบายน้ำดีเยี่ยม พื้นสนามลาดเอียง ต้องมีการออกแบบพื้นสนามให้มีความลาดเอียงที่เหมาะสม เพื่อให้น้ำไหลออกได้สะดวก วัสดุระบายน้ำดี ชั้นรองพื้น ต้องใช้วัสดุที่ระบายน้ำได้ดีเช่นระบบชั้นหิน เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังและช่วยยืดอายุการใช้งาน 3. วัสดุรองพื้นได้มาตรฐาน รองรับแรงกระแทก มีชั้นรองพื้น shock pad ที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกลดความเสี่ยงการบาดเจ็บของผู้เล่น ความมั่นคง โครงสร้างพื้นสนามแข็งแรงมั่นคงไม่ยุบตัวง่าย 4. การโรยเม็ดยางทราย ปริมาณเหมาะสม การโรยเม็ดยางและทรายในปริมาณที่ถูกต้องช่วยให้หญ้าตั้งตรงดูดซับแรงกระแทกและลดการเสียดสี คุณภาพเม็ดยาง ควรใช้เม็ดยางที่ได้มาตรฐาน ไม่เป็นพิษและไม่จับตัวเป็นก้อนง่าย 5. ระบบแสงสว่างเพียงพอสำหรับสนามในร่มกลางคืนเศร้า สว่างทั่วถึงติดตั้งไฟส่องสว่างที่ให้ความสว่างทั่วทั้งสนาม ประหยัดพลังงาน ควรเลือกใช้หลอดไฟเลดเพื่อประสิทธิภาพและความประหยัด 6. รั้วกั้นและตาข่ายได้มาตรฐาน แข็งแรงทนทาน รั้วกั้นและตาข่ายควรมีความแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกจากลูกบอล ความสูงเหมาะสม มีความสูงที่เหมาะสม เพื่อป้องกันลูกบอลออกนอกสนาม 7. การบำรุงรักษาง่าย ทำความสะอาดง่าย วัสดุที่ใช้ควรทำความสะอาดง่าย ไม่สะสมสิ่งสกปรกมาก ทนทานต่อการใช้งาน การออกแบบและเลือกใช้วัสดุที่ทนทาน ช่วยลดความถี่ในการซ่อมบำรุง การพิจารณาคุณสมบัติเหล่านี้อย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณได้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่มีคุณภาพปลอดภัย และคุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาว เพื่อประสบการณ์การเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคน รับสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม บริษัท SB Sports Contrction จำกัด 0847128686 0971087878